เราจะมากินเป็ดพะโล้ครับ
เก่งจังเลย
อ่านู้นอะไรอ่ะ
นี่ครับเป็ดพะโล้
อ้ำ แล้วแม่กินอะไรอ่ะพี่เมย์
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้
อ๋อเดี๋ยวเป็ดเอาอ้ำ
ตลกอะไรคะเอาเล่าให้ประดาฟังหน่อย
กระโดดตู้เย็น
อ่ะตลกตู้เย็นอ่ะ อ๋อ ตลกตู้เย็นตู้เย็นเป็นอะไรคะ
ตู้เย็น
นี่มื้อเช้า เสร็จแล้วไปไหนต่อ วันนี้
จะไปขี่ช้างหรือจะไปดูไดโนเสาร์ก่อน
ไปหลักสี่ก่อนไหม
ไปไปให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะเปิดได้ค่ะ
โอเค
ไม่คือช้าง
โอเคไปหลักสี่แล้วก็ไปขี่ช้างโอเคที่อยุธยานะ โอเคครับ
มีอะไรในตู้เย็น
วันนี้ไปไหนกันครับวันนี้
ทำไมใส่ไม่ได้เนี่ยป้าดา
ไปขี่ช้าง
ป้าดานี่มันแน่นเกินไปแล้วนะ
ว้า อาลี
ก็ดึงขึ้นสิ
ไปขี่ช้าง
ดึงตัวนี้
ไปไหมลูก
แบบ
ขี่ช้างไหมครับ
มีอันนี้เจดีวัดอะไรนะครับ อ๋อนี่ไง
วัด
เจดีวัดสามปลื้มวันนี้พี่มีมาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
สามปลื้ม ที่อยุธยาครับ
อยุธยาบุพเพสันนิวาสหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเคครับ
และไม่ใช่บุพเพ
เริ่มเริ่มต้นอยุธยาต้องอะไรลูกโรตีสายไหม
ใช่นี่ไงนี่โรตีสายไหมนี่ไงอยู่ในมือเนี่ย
โรตีใส่ไหม ก็ไม่ใช่บุพเพสันนิวาสนะพรหมลิขิตด้วย
นี่ไงนี่ไงโรตีสายไหม อ๋อโรตีสายไหมฝากด้วยนะอยุธยา
ฝากดูพรหมลิขิตด้วยนะคะ
จบไปแล้ว
รีรัน
ปางช้างที่ไหนครับเนี่ย ปางช้างที่อยุธยา
มา ยุทธยา
วังช้างวังช้างอยุธยา
วังช้างนี่ครับทุกคนกบ
ดูช้าง
อ๋อกบ พร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
ขี่ช้างมาทำอะไรครับ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
<laughs> ช้าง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 อาลีเคยเห็นช้างหรือเปล่า อาลีอาลีเคยเห็นช้างหรือเปล่า นี่ไงอยู่บนช้างแล้วเนี่ย ปึ๊บ โย โย โย
โย
โย โย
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 โย อาลีตามมาข้างหลังนู้น
ดีๆครับผม เล็กขยับฝั่งโน้นเลยครับ
นี่ มาจะลุยอยุธยา
อาลี บายบาย
ทำไมช้างตัวนั้นมา
บึ้มเราก็สู้บึ้มเรา
โอ้
อืม ตัวเรามาดึงไป
เอาไปทำอะไรเนี่ยอาหารช้าง
เอาไปให้ช้างครับ
ไปไปเลย
ดูหน้าดิ
สนุกไหมครับ อาลีเหม็นมาก
พดาให้อาลีอาหารช้างหน่อยอ้อยอ่ะพี่มีให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย พี่มีถอยมาพี่มีเปลี่ยนน้องเข้าไป เปลี่ยนน้องเข้าไป
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
พี่มีเนี่ยตัวนี้ขอ
ให้อาลีให้ อาลีจับอาลีจับ จับแขน
เอาให้อาลีให้อาลีให้อาลี อาลีให้เลย
ของยากของยาก
เอาอย่าเอามัน เก้าอี้มันโยกเยก กลัวเหรอ เอาน้ำ
โอ้พี่มีคำใหญ่มากเลยอ่ะเมื่อกี้อีกคำหนึ่งครับ อ้ำ โอ้ อร่อยไหมครับ ร้าน กงเก่าเตี๋ยวเรือ ของแม่ชามที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สาม
ของพี่เมีย
อืม
โอ้สอง นี่สองนี่สามเป็นห้า
อืมหอมหวานครับ
ที่ไหนอ่ะ
ที่อยุธยาครับ
โอเค
อาลีมอง
กินหน่อย แซ่บบ่
ใช่ปะ
อันนี้ห้าสิบห้าหน้าสามสิบ
เสียไปเสียเงิน ขาว ให้อารีอันหนึ่งด้วยเหรอคนละอันเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลพับจีนด้วยอาลี เขาทำยังไงนะอาลีเขาใช้ยังไงอ่ะ พับจีนเขาใช้ยังไงครับใช้ยังไง ไหนพัดให้ดูหน่อย อ๋อพี่มีก็มี อ๋อพัดอย่างนั้น เสียดายนะที่มีนะแบบกำลังบูรณะเลยนะกำลังพระมงคลบพิตรองค์ใหญ่มากนู่นเศียรพระอยู่บนนู่นเลยนะ
เสียว่าแบบมันจะมีมันจะมีสองชั้นอ่ะทุกคน
อยู่บนนู่น อยู่สุดนู่นเลย
มันจะมีสองชั้นนะผ้าที่เขาปิดอ่ะ
เนี่ย อ้อมไปนู่นเท่ากับว่าเนี่ยวิหารนี้ ครอบพระองค์องค์ใหญ่องค์เดียว
องค์องค์เดียว
อ่า
พ่ออัดเป็นวิดีโอได้ไหมอ่ะ
อืมก็วิดีโอนู่นไงเจดีย์เก่า
นั่นไงพ่อทุกคนนั่นคือ ที่ผมลิขิตเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
อืม นั่นแหละ
เอาไปเอาใส่มือแล้วก็แปะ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  น้องไปใส่มือแล้วก็แปะแปะแปะ อืม แปะแปะแปะ ใช่แล้วก็ขวดลุกเลย แปะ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  ดูน้อง แปะอืมอาส่งน้ำพระนี่ก็ส่งน้ำพระนะ อ่าพี่บีก็เอาขวดเทราดเลยลูก
ไอเอา
เขาเรียกอาบน้ำพระลูก
ฮะ
ใช่
แล้วเขาไม่ต้องส่งน้ำเหรอ
ก็แม่แปลไป อ่าขวดให้แม่ครับโอเค
มันมีรู้อยู่แล้วว่า
อ่าไหว้ด้วยไหว้ด้วย อ่าขอพรด้วยขอพร
อะไร
พี่มีเอาอันไหนครับ
วันนี้เหรอ
เดี๋ยวเลือกก่อน
เดี๋ยวนี่แม่เปิดเลือกให้ดูเรื่อยๆมีอีกนะ
สเวนเซ่น ลำลูกกาคลองสอง
ได้ไหม
เอาตัวนั้น
อันนี้รับอันนี้รับอันนี้ด้วย
มิสเตอร์ซานฟรานซิสโกนะคะ เปลี่ยนไอศครีมไหมคะ
มุดเลยเหรอ
อะไรอีกคะเปลี่ยนไอศครีมไหมคะตัวนี้ตัวที่เราสั่ง สั่งเลยไหมคะ
สั่งเลยค่ะ
เปลี่ยนไอศครีมไหมคะ เปลี่ยนไอศครีมไหมคะ
เอาเวลาเวลาจับกินเลย เอาแม่ลี
มื้อเย็นวันนี้ปิดจ็อกการท่องเที่ยว จะท่องเที่ยว จะท่องเที่ยว จะท่อง
มีอะไรบ้าง
ข้าวปลาซาบะย่าง น้ำพริก
โอ๊ย
พิซซ่า
เจ็บ
ผลไม้